มันมีวัดอยู่วัดหนึ่งที่ แถวแถวสารคามนี่ มันก็เกิดปัญหาก็คือเจ้าวาดเสพยาปรากฏว่า โดนเขาจับสึก แล้วทีนี้พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับญาติโยมก็เลยมองภาพลักษณ์พระสงฆ์ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีแล้วพระที่ไปอยู่นั่นก็อยู่กันไม่ค่อยจะได้ และอีกอย่างหนึ่งปัญหาพระสงฆ์องค์สามเณรคำถามคือเขาจะพยายามเขาจะถามกันก็คือถามเรื่อง โยม ควบคุมเงินวัดหรือเปล่า ซึ่งความจริงท่านไม่ต้องไปถามครับเพราะจริงๆแล้วเงินเนี่ยท่านถ้าท่าน เราไปตั้งต้นตอนที่เราบวชเนี่ยเราบวชเพื่อเงินจริงๆหรือเปล่า เราบวชเพื่อเงินจริงๆหรือเปล่าครับ ปัญหาคือเราไปวุ่นวายเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะถ้าเอาตามวินัยบัญญัติจริงๆเราไม่มีสิทธิ์ในเงินในทองเลยนะ เราท่านทั้งหลายไม่มีสิทธิ์ในเงินในทองอยู่แล้วครับ แต่ว่าเราไปตั้งคำถามถ้าสมมุติว่าโยมอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเขาควบคุมเรื่องเงินเรื่องทองนี่ มันแทนที่จะดีกับเราเพราะว่าเราจะได้สำรวมในสิกขาบทไม่ต้องผิดวินัยบัญญัติ กลับกลายเป็นว่าเราเราไม่ชอบวัดที่โยมควบคุมเงินกฐินพระป่า เราอยากถือเอง เนี่ยผลประโยชน์ตรงเนี้ยมันมันมันสะท้อนย้อนให้เห็นว่าการทุกวันนี้ คือทำไมไม่เอาพระธรรมพระวินัยเป็นหลักทำไมต้องไปเอาเงินเป็นหลัก เราบวชหาเงินจริงๆเหรอพระพุทธเจ้าสี่สิบห้าพรรษาเนี่ยพระองค์รับเงินรับทองกันจริงๆเหรอ อาตมาก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะอยู่ในร่มกาสาวพัสนี่ได้ถ้าตราบใดที่เรามันแค่ไม้ซี่ จะไปงัดกับกิเลสของคน ชอบหลวงพ่อท่านพูดมากนะท่านบอกว่าทางโลกนั้นดำเนินชีวิตด้วยกิเลส ดำเนินชีวิตด้วยกิเลสก็คือโลภโกรธหลงในโยมปกติอยู่แล้วครับดำเนินชีวิตด้วยกิเลส ส่วนทางพระสงฆ์องค์สามเณรณปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้แพ้โยมนะกิเลสหนากว่าโยมอีก เราวัดจากอะไรครับวัดจากการหาเงินหาทองของภิกษุ วัดจากตรงนี้ครับวัดวัดจากการที่ถ้าวัดไหนไม่มีกิจนิมนต์นี่อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ ถามว่าทำไมถึงอยู่ไม่ได้ล่ะครับก็ในเมื่อมันมีข้าวกินอยู่ มันมีความจำเป็นเรื่องกิจนิมนต์ไหมล่ะเออไม่มีความจำเป็น พูดตามหลักของความจริง มันบวชแล้วไปอยู่วัดที่พระรุ่นพี่พารับเงินต้องรับกับเขาถ้าไม่รับมันก็แปลกนะ จริงๆมันก็ใช่นะ แต่ถ้าทั้งวัดเขารับอะถ้าเราไม่ไม่รับอะเราบวชเข้ามาเราก็จะกลายเป็นแกะดำครับ เราก็จะกลายเป็นต่อต้านระบบ นี่นี่คือปัญหาครับพระผู้ใหญ่ต้องพาปฏิบัติไม่ใช่ว่าปล่อยให้พระผู้น้อย แม้อยากปฏิบัติให้ตายมันก็ทำไม่ได้ เหตุผลเพราะอะไรครับสมมุติว่าคุณไปกิจนิมนต์กับเขาเนี่ยถ้าคุณไปเขารับกันหมดแต่ถ้าคุณปฏิเสธอาตมาไม่รับหรอก เขาไม่ให้อยู่ครับ เขาก็จะพูดกับท่านว่ามึงไปไกลๆตีนเขาจะพูดอย่างนี้แหละ เพราะอะไรครับเพราะว่าความจริงมันมันต้องย้อนไปที่พระที่บวชก่อนต้องเป็นผู้พาปฏิบัติ ทั้งที่วินัยบัญญัติเขาไม่ให้รับอยู่แล้วครับปัญหาคือเรามาปลุกจิตสำนึกตรงเนี้ย ว่าท่านเนี่ยเป็นพระผู้ใหญ่เนี่ยท่านท่านควรที่จะเป็นแบบอย่างของการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ข้อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดีที่สุดก็คือข้อที่สร้างปัญหาที่สุดคือคือเงินคือทองเลย คือเงินคือทองเนี่ย ชัยวิวัฒน์โคราชอาตมาก็นำคุณโจกระโทกนะลูกหลานเมืองโคราชเหมือนกัน ปัญหามันอยู่ตรงนี้จริงๆถ้าเกิดพระผู้ใหญ่เนี่ย พระธรรมวินัยมันควรพระพระธรรมวินัยควรที่จะมีค่าสูงกว่าเงินนะ มันไม่ใช่ว่าทุกวันนี้เราดันไปเอาเงินมีค่าสูงกว่าพระธรรมวินัย ผลประโยชน์อยู่เหนือพระธรรมวินัยผลประโยชน์อยู่เหนือพรหมวิหารธรรม วัดมากมายแต่พระสงฆ์องค์สามเณรไม่สามารถอยู่ปฏิบัติสมณธรรมอย่างมีความสุขเพราะอะไร ก็เพราะเงินตัวเดียวนี่แหละครับเงินทองรถหรูเนี่ย ก็ลองวัดไหนไม่ให้เจ้าวาดจับเงินเนี่ยมันก็ไม่อยู่เหมือนกัน ไม่ให้จับเงินกฐินไม่ให้วุ่นวายกับเงินกฐินพระป่า อ้วนตุยพุงออกอ่ะ ถามว่าทำไมตุ้ยได้ขนาดนั้นครับ พูดตามหลักของความจริงมันก็ ถ้าเราเห็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ไม่ใช่ครับพระรับเงินนั่นแหละแกะดำส่วนพระที่ไม่รับเงินเป็นบุคคลที่มีความรู้หรอกคือก็เข้าใจครับมันส่วนน้อยไง ปัญหาคือมันส่วนน้อยไงอย่างอาตมานี่อยากจะปฏิบัติเนี่ยก็เราก็ไม่มีที่อยู่ครับ ถ้าคุณจะเข้าไปอยู่กับเขาคุณ คุณจะไปทำแบบนั้นไม่ได้ ถ้าอยากปฏิบัติอยากจะไม่รับเงินก็ต้องอยู่ในที่แบบเนี้ยอยู่คนเดียว แต่ถ้ามันหาคนที่ทำให้เราไม่สามารถปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัยได้ขออยู่คนเดียวขอตายอยู่คนเดียวดีกว่า เพราะอะไร คือเราไม่ได้ตั้งต้นมาบวชหาเงินนะ ไม่ได้เริ่มต้นมา แล้วคณะสงฆ์ก็ควรจะรู้ได้แล้วว่าเงินมันสร้างปัญหา แล้วพระธรรมวินัยก็ไม่อนุญาตให้รับเงินรับทองการบวชก็เลยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แล้วพอเรารับเงินปั๊บเนี่ยไอการที่เราจะเทศนาประกาศพระสัทธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าให้ตรงมันตรงไม่ได้ครับ เพราะอะไรกิเลสมันยังต้องการเงินต้องการทองต้องการรถหรูอยู่ ทางโลกอะญาติโยมเขาดำเนินชีวิตด้วยความด้วยความโลภความโกรธความหลงด้วยความอยาก ทางพระต้องลดความโลภความโกรธความหลงความอยาก ไม่ใช่ไปทำตามเขา แต่ถ้าเราตามทำตามเขาเราจะมีค่าควรแก่ทักขิณาทานตรงไหน มันก็ไม่มีค่าควรแก่ทักขิณาทาน อาตมานั้นคิดอยู่เหมือนกันนะถ้ามันไปไม่รอดจริงๆก็ สึกดีกว่าดีกว่ามามาหลอกโยม สึกดีกว่าครับเพราะอะไรกำลังคิดอยู่ว่าถ้าจะอยู่ตรงนี้ถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆเพราะเราไม่อยากจะละเมิดว่า คือได้เกิดมาชาติหนึ่งพบพระศรีอริยเมตไตรแล้วเราได้เห็นนะปัญหามันคืออะไร ปัญหาคือเงินตัวเดียวนะ ถามหลวงพ่อหลวงตาทั้งหลายที่พูดกัน สิ่งที่คุณพูดเนี่ยคุณดูพฤติกรรมของคุณ ถ้าตราบใดที่คุณยังอวดเงินอวดทองอวดรถเบนซ์รถบีเอ็มอยู่เนี่ย มันคุณไม่ใช่ภิกษุในธรรมวินัยหรอก แล้วพระวินัยไม่เอาด้วยนะไม่เอาแล้วโยมน่ะเขาแน่นอนกับฝั่งโลกเนี่ย เขาดำเนินชีวิตด้วยโลภโกรธหลงครับกับกิเลสตัณหาเนี่ยเขาดำเนินชีวิตอยู่กับกิเลสกับตัณหา ฝั่งพระนี่ฝั่งฝั่งธรรมนี่คุณก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยการ ละโลภละโกรธละหลงละกิเลสตัณหาเนี่ย มันถึงจะถูกหลักอันนี้คุณกับเขาไม่ต่างกันเลยต่างกันแค่เครื่องแบบ มันก็เลยทำให้เอ้า แล้วญาติโยมจะได้อะไรจากทักขิณาทานใช่ไม่ใช่ ทักขิณาทานของทายกทายิกาทั้งหลายเหล่านี้จะได้อะไร ลำพังแค่เราจะประกาศพระสัทธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเราทำไม่ได้หรอกเพราะอะไร ก็เพราะตราบใดที่เรายังพูดเพื่อเงินพูดเพื่อทองพูดเพื่อรถหรูเนี่ย ไม่ทางเลยที่กิเลสตัณหามันจะพาประกาศพระสัทธรรมคำสอน ทุกวันนี้พระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าถูก ถูกบดบังไว้ด้วยกิเลสตัณหาเขาเรียนตามอานิสงส์การทำสมาธิสามารถส่งให้ทุกภพทุกชาติไหมจริงๆแล้วคุณโยมเนี่ย คำว่าสมาธิแปลว่าความตั้งมั่น ความตั้งมั่นข้าพเจ้าตั้งใจมั่นว่าทุกเช้าจะลุกขึ้นบินใส่บาตรตอนเช้า ข้าพเจ้าตั้งใจมั่นว่าจะรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ เมื่อศีลห้าของคุณบริสุทธิ์นั่นแหละความตั้งมั่นแปลดูสิ การนั่งเนี่ยการเจริญเขาเรียกว่าเจริญสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอจะอยู่ป่าก็ดีอยู่เรือนว่างก็ดีเธอจงนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติอยู่ที่อานะกับปานะอยู่ที่อิริยาบถอยู่ที่ การแยกธาตุแยกดินแยกน้ำอยู่ที่ การพิจารณาธรรมานุปัสสนา หรือกายานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาจิตานุปัสสนาเวทนานุปัสสนา คือนั่นคือ การเจริญสติ มันไม่มีนั่งสมาธิจริงๆนะ แต่สมาธินั้นเราแปลผิดเราเอาไปเรียกผิดไง เราไปเรียกผิดไงอาตมาอยู่กับแกน้อยนี่แหละ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน มันมีอยู่สองอย่างครับ สมถกรรมฐานก็คือสำรวมกายสำรวมวาจาส่วนวิปัสสนากรรมฐานสำรวมใจ คุณลองไขรหัสคำสองสามคำนี่ อ่าสมถกรรมฐานสำรวมกายสำรวมกายสำรวมปาก วิปัสสนากรรมฐานสำรวมใจ สำรวมใจ ดูนะถอดไขรหัสเรื่องนี้นะเราอย่าเพิ่งปักใจเชื่อในสิ่งที่อาตมาพูดแล้วอย่าเพิ่งปักใจเชื่อในสิ่งที่คุณเคยฟังมา เอาสิ่งนี้วางลงก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งคำถามว่า เอาคำแปลของคำว่าสมาธิขึ้นมาสิสมาธิแปลว่าความตั้งมั่น ถ้าเราตั้งใจจะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างเนี้ยเราไป ทำกิจการอะไรก็ตามเกี่ยวกับการทำให้ชีวิตผู้อื่นตายตก ความตั้งใจมั่นตัวนี้มันเป็นความตั้งมั่นชั่วบาลีไวยากรณ์ใช้คำว่ามิจฉา มิจฉาสมาธิหรือตั้งมั่นชั่ว แต่ถ้าคุณตั้งใจที่จะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย ความตั้งใจตัวนี้ความตั้งมั่นตัวนี้มันจะกลายเป็นสัมมาสมาธิคือตั้งมั่นชอบ นึกออกไหมครับ มันแค่คำความตั้งความตั้งมั่นเนี่ยคล้ายๆเจตนานะ ตัวเดียวกันนั่นแหละกับเจตนานั่นนะ มีเจตนาชอบมีความตั้งมั่นชอบ ส่วนการนั่งเนี่ยครับพระพุทธองค์ก็บอกอยู่แล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอจักอยู่ป่าก็ดีอยู่เรือนว่างก็ดีเธอจงนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติ หายใจเข้าสั้นรู้สั้นอันนี้เขาเรียกว่าเจริญสติครับไม่ใช่นั่งสมาธิครับ ความตั้งมั่นเป็นสิ่งที่ต้องฝึกนะฝึกความตั้งมั่นตอนเช้าตั้งมั่นว่าจะไม่ผิดลูกผิดเมียสามารถส่งบุญนั้นให้กับทุกภพทุกภูมิไหมครับแต่จริงๆแล้วเรื่องของ การเจริญสตินะครับ ใครทำใครได้กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมเจริญพรคุณโยมอาตมาปวดฟันนะวันนี้ไปหาหมอมา เรื่องเงินพระต้องใช้วาจาต่อหน้าพระด้วยกันน่าฟังแต่พอ คือปัญหาของการที่พระเกิดจากอะไรครับ คือความโลภไง ความโลภมันคืออะไรครับกิเลสไง ความหลงความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันคือกิเลส เราโลภในเงินในทองถ้าเราพูดให้ตรงพุทธพจน์แล้วใครจะเอาเงินให้เราอะ ลองพูดเรื่องทานเนี่ยลองพูดตรงสิครับ ทานจริงๆแล้วปัจจัยสี่มีแค่ข้าวแกงและน้ำ พระสงฆ์องค์สามเณรทุกวันนี้ท่านต้องมีความรับผิดชอบให้ได้มากกว่านี้ครับ รับผิดชอบเรื่องอะไรครับรับผิดชอบต่อตัวท่านเองนั่นแหละว่าท่านเป็นสิทธถาคตอยู่หรือเปล่า ถ้าท่านเป็นสิทธถาคตท่านก็ต้องต้องตั้งคำถามกับท่านทำไมท่าน ประกาศพระสัทธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ทำไมไม่กล้าหาญพอที่จะปฏิบัติตามพระธรรมคำคุณโยมต้องพระใสต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนนะว่า สมาธิมันแปลว่าความตั้งมั่น คุณโยมลองเอาคำว่าความตั้งมั่นเขียนขึ้นฝาดู ฉะนั้นนั่งคูบัลลังก์เนี่ยพระพุทธองค์ไม่เคยเรียกว่าสมาธิครับพระองค์บอกว่านั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเป็นการเจริญสติครับ เราอย่าใช้ผิดที่ผิดทางพอใช้ผิดที่ผิดทางปั๊บมันก็เหมือนสานแหนะ เวลาเราสานแหอย่างเงี้ยเราขึ้นไม่ถูกลายมันไปขึ้นลายขัดมันก็ไปต่อไม่ได้ นึกออกไหมครับ พอเราเข้าใจเราไปขึ้นลายขัดเนี่ยมันสานต่อยังไงก็สานไม่ได้ ลองเอาคำว่าสมาธิมันมีอยู่สมาธิเป็นคำกลางๆนะความตั้งมั่น คุณจะเห็นคำว่า สัมมาสมาธิกับมิจฉาสมาธิ นั่นแปลว่าถ้าเราตั้งมั่น ที่จากผิดลูกผิดผัวผิดลูกผิดเมียลักทรัพย์ฆ่าสัตว์มุสาดื่มสุราของมึนเมาถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวัน ความตั้งมั่นตัวนี้เป็นตั้งมั่นชั่วครับมันจึงทำให้เราทำชั่ว แต่ถ้าเราสำรวมในสิกขาบทรักษาศีลเจริญภาวนารักษาศีลห้าศีล ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดลูกผิดผัวไม่ผิดลูกผิดเมียไม่มุสาไม่ดื่มสุราของมึนเมา ความตั้งมั่นที่เกิดจากจากความจากการรักษาศีลห้าเนี่ยความตั้งมั่นอันนี้มันก็จะเป็นสัมมาสมาธิหรือความตั้งมั่นชอบ ความตั้งมั่นหรือเจตนาชอบนั่นแหละ เข้าใจไหมครับส่วนเจริญสติแล้วเราในประเทศไทยก็แปลกแปลกนะ มหาแปลกแปลกเช่นกันทำไมครับแปลได้อยู่แล้วครับแต่พระไตรปิฎกก็แปลให้ฟังชัดเจนนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอจะอยู่ป่าก็ดีอยู่เรือนว่างก็ดีเธอจงนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติ นึกออกไหมครับ ปัญหาคือดันขาดความมั่นใจที่จะ มันไม่มีคำว่านั่งสมาธิอ่ะ มันจะมีมาจากไหนนั่งสมาธิในเมื่อความตั้งมั่นมันเป็นความตั้งมั่นมันคล้ายๆกับเจตนาน่ะมีเจตนาดีเจตนาชั่วเนี่ย เจตนาผิดลูกผิดเมียเจตนาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเจตนาเนี่ยเขาเรียกว่าเจตนาชั่วหรือตั้งมั่นชั่ว ภาษาธรรมไม่เห็นเลยตั้งมั่นชั่ว ศีลเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยของบันไดขั้นต่อไปของศีลก็คือความตั้งมั่นทำให้ความตั้งมั่นของเราเนี่ยไปในทิศทางสัมมาหรือมิจฉาอยู่ที่ศีลเนี่ยถ้าคุณฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่เป็นวัตรคุณลักทรัพย์อยู่เป็นวัตรถ้าคุณประพฤติผิดพรหมจรรย์ถ้าพระสงฆ์นะศีลสมาธิปัญญานะถ้าคุณประพฤติผิดพรหมจรรย์นะความตั้งมั่นคุณยังไงก็ชั่วครับคุณอย่าไปพูดถึงเรื่องภาวนาครับ ภาวนา มันไม่มีทางครับที่คนที่ตั้งมั่นชั่วแล้วจะไป สู่ภาวนาแล้วให้เกิดปัญญามันเกิดได้ครับปัญญาตัวนั้นแต่มันเป็นปัญญาชั่วเขาเรียกว่าปัญญาสาม คือมันมาสายเนี่ยสายสัมมามันก็จะเป็นปัญญาวิมุตติแต่ถ้าเป็นสายมิจฉาเนี่ยมันก็ไปปัญญาสาม ปัญญาเหมือนกันครับแต่เป็นปัญญาสาม แล้วสมาธิล่ะก็เป็นมิจฉาสมาธิมิจฉาสมาธิต่อไปก็เกิดปัญญาสามครับแต่สัมมาสมาธิต่อไปก็เกิดปัญญาวิมุตติ มันก็แค่นั้นเองทางแยกเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะแยกเลือกไปไหน คือถ้าเราแยกไปหาการสำรวมระวังในสิกขาบท บันไดขั้นต่อไปของเราก็จะไปหาความตั้งมั่นชอบ บันไดจากความตั้งมั่นชอบก็จะเป็นปัญญาวิมุตติแต่ถ้าเราอยู่ที่ ประพฤติชั่วผิดศีล ความตั้งมั่นของเรามันผิดอยู่แล้วเนี่ยมันตั้งมั่นชอบชั่วอยู่แล้วเนี่ยผิดลูกผิดเมียผิดลูกผิดผัวถ้าเป็นภิกษุ ก็หลอกโยมว่าประพฤติพรหมจรรย์แต่เสพเมถุนอย่างเงี้ย เสพเมถุนข้อเดียวพังหมดครับ พังหมดโกหกจะเข้าไปอยู่ในนี้หมดครับ เสร็จเรียบร้อยรับเงินรับทองพังหมดแล้วครับศีลไม่มีความตั้งมั่นนี้มันจะดีหรือชั่วความตั้งมั่นมันก็ชั่วความตั้งมั่นชั่วบาลีไวยากรณ์ก็คือสัมมามิจฉาสมาธิครับ เมื่อมิจฉาสมาธิตัวที่เกิดสืบต่อเนี่ยครับสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาครับ สมาธิเนี่ยแหละเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาอยู่ที่ว่าสมาธิตัวนั้นคือสมาธิอะไร ถ้าสัมมาสมาธิก็เป็นปัญญาวิมุตติแต่มิจฉาสมาธิเป็นปัญญาสาม อธิบายให้ฟังง่ายๆแบบเนี้ยปัญญาครับตัวสมาธิความตั้งมั่นเนี่ยหรือเจตนาดีเจตนาชั่วนะเจตนาทำดีเจตนาทำชั่วนะเจตนาเป็นเครื่องชี้กรรม มันก็คล้ายๆกันใช่ไม่ใช่ อย่าเพิ่งเชื่อ เริ่มจุดเริ่มต้นของคุณเนี่ยคุณไปเอาความตั้งมั่นเนี่ยเขียนไว้กลางๆก่อนเพราะศัพท์ว่าตั้งมั่นนั้นอยู่กลางๆครับคุณลากไปชั่วมันเป็นตั้งมั่นชั่ว บาลีไวยากรณ์ใช้คำว่ามิจฉาสมาธิคุณลากตั้งมั่นไปดีมันก็เป็นตั้งมั่นดีบาลีไวยากรณ์ใช้คำว่าสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิปลายทางของเขาเป็นปัญญาวิมุตติแต่มิจฉาสมาธิปลายทางของเขาเป็นปัญญาสามครับ ปัญญาเหมือนกันแหละที่เป็นปัญญาชั่ว เป็นปัญญาชั่วปัญญาที่จะหาเงินหาทองจากญาติโยมเนี่ยเขาเรียกว่าปัญญาสาม ปัญญาที่จะบอกโยมว่า เหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุพิเศษผลพิเศษเนี่ยปัญญาสาม เพราะว่าสิ่งที่คุณได้มาจากเรื่องนี้มันก็คือเอามาส่งเสบียงเลี้ยงกิเลสแสดงว่าการแผ่เมตตาจากการที่เราทำทานรักษาศีลเจริญพันมาโอ้มันต้องเกิดผลที่คุณต้องได้อยู่แล้วครับ คุณรู้คำถามนี้ไม่น่าถามอาตมาหรอกเพราะว่าสิ่งนี้ เรารู้ได้ด้วยตัวของเราเอง รักษาศีลเจริญภาวนาก็ต้องเกิดผลสิครับแต่ปัญหาคือคำว่าศีลรักษาศีลก็คำว่ารักษาศีลมันก็ต้องเป็นความตั้งมั่นดีอยู่แล้ว เจริญภาวนาก็เกิดจากเส้นทางตั้งมั่นดี ตั้งมั่นดีก็อานิสงส์ก็ไปสู่ปัญญาวิมุตติมันนะ ไปสู่เส้นทางของการหลุดพ้นแต่ฐานของฐานของโยมเนี่ยมันอยู่ที่ทานครับ ทานก็ต้องเป็นทานที่ เป็นสัมมานะไม่ใช่มิจฉานะ เราได้ค่ะแต่แผ่ให้ภพภูมิอื่นไม่ได้จริง คือมันจะมีญาติคุณกลุ่มหนึ่งที่เขาได้อานิสงส์ อายัญญโคทักขินาดินาสังกัมมิสุปฏิติตาตีกรตังหิตายสัตตานะโชอุปกปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานังเปตานังนะหิ คือญาติของคุณที่เป็นเปรตเท่านั้นครับที่เขาเฝ้าคุณอยู่เปรตไม่ไปไหนครับเขารออยู่ข้างๆคุณนะ ถ้าญาติที่ตายไปแล้วได้สร้างบาปสร้างกรรมเอาไว้เยอะเขาจะรอคุณอยู่นั่นเขาจะรอเพื่อจะอนุโมทนาใหม่ เปรตเห็นคุณทำบุญเขาก็จะอนุโมทนากุศลส่วนนี้เปรตได้ครับแต่ถ้าญาติคุณไปเกิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้สักอย่างครับ เปตานังทักขินังทัชชา มีอยู่ภพภูมิเดียว มีอยู่กลุ่มเดียวที่เขาจะได้ส่วนกุศลอันนี้ เข้าใจไหมครับส่วนตัวเราเองนั้นเราได้อยู่แล้วคุณทำคุณก็รู้ว่าคุณได้ อย่างน้อยคุณก็จะเกิด มันจะเกิดสิ่งหนึ่งนั่นก็คือเขาเรียกว่าฌานหนึ่ง เวลาคุณให้ทานขนลุกว่า รู้สึกเหมือนกับ รู้สึกเหมือนพองลมอ่ะรู้สึกมันเป็นความรู้สึกที่เราบรรยายให้ผู้อื่นฟังไม่ได้ เรียกว่ารู้ได้ให้ผลได้ ไม่จำกัดการและรู้ได้เฉพาะตนครับ บรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้เหมือนเวลาคุณมีลูก เจริญพรโยมเหมือนเวลาคุณมีลูกคุณรู้สึกไหม อารมณ์ของผมแต่เราอธิบายออกมาไม่ได้ว่าเรารู้สึกกับลูกยังไงแต่พระพุทธเจ้านั้นด้วยพระปัญญาที่คุณ ทำให้พระพุทธองค์สม ได้ทำสมมติบัญญัติขึ้นมานั่นคือ เหมือนส้มตำครกหนึ่งอ่ะมันมีรสเผ็ดรสเปรี้ยวรสหวาน พระพุทธองค์สามารถแยกรส เปรี้ยวรสเผ็ดรสหวานออกมาให้รู้ว่าเนี่ยรสเผ็ดนะรสเปรี้ยวรสหวานนะ ในพรหม ธรรมเนี่ยนี่เมตตานะนี่กรุณามุทิตานี่อุเบกขาถ้าปัญญาอย่างเราเนี่ยปัญญาอย่างเราเราไม่สามารถแยกสภาวธรรมตรงเนี้ยตรงไหนคือเมตตาตรงไหนคือกรุณาตรงไหนคือมุทิตาตรงไหนคืออุเบกขา